มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราดนำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอ นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ ในส่วนของรายการที่นี่มอ นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกานะคะ วันนี้มีดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะนะคะ เราก็จะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวนะคะ เกี่ยวกับในส่วนของมหาวิทยาลัยมาฝากกันเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะขอนำเข้าสู่ช่วงนะคะ รอบรั้วมอ ค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มีความสำคัญนะคะ ในเรื่องของนะคะการประชุมวิชาการระดับชาติ ปขมท ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์เพื่อยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพสถาบันอุดมศึกษาไทยนะคะ วันนี้ได้รับเกียรติค่ะ จากคุณเรวัติรัตนกาญจน์นะคะ ในฐานะประธานนะคะ สภาปขมท อ่ะขอเรียกย่อๆแบบนี้นะคะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าในเรื่องของการประชุมวิชาการระดับชาติของทางปขมท ปีนี้ก็ใกล้จะมาถึงกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
นะคะ ก็คือในช่วงของเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะอ่า
ครับ
นะคะ ก็คือในห้วง อ่า ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ และทราบว่าปีนี้ก็คือชื่อธีมเนี่ยก็น่าสนใจมากเลย ในเรื่องของการขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์นะคะ
ใช่ครับ
เพื่อยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพสถาบันอุดมศึกษาไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะต้องเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการประชุมนี้ค่ะ ว่าในส่วนของ เอ่อ วัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ธีมในปีนี้ด้วย อ่ะ มีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของ ของ ของทีมงานก่อน
อืม
นะครับ ทีมงานที่
ค่ะ
น้องจอยนำเรียนสักครู่นะครับว่าเรื่องของ
ค่ะ
เอ ไอ เรื่องปัญญาประดิษฐ์ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยก็เข้ามามีส่วนช่วย
อืม อืม
ในการที่จะสนับสนุนนะครับเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรั้วของมหาทุกมหาวิทยาลัยนะครับก็เลยนำมาซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยใช้ธีมประเด็นนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยต้องก้าวทัน
ค่ะ โอ้ เหมือนขาดไม่ได้เลยนะคะตามยุคตามสมัยที่พัฒนา
ก้าวทันใช่ใช่ต้องก้าวทัน ใช่เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราดูจริงๆลึกลงไปเนี่ย เอ ไอ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็
อา
ข้อจำกัดอยู่บางบางส่วนก็ไม่ดีอะไรต่างๆเราคงไม่ได้พูดถึงแบบนั้นแต่ว่า
อาค่ะค่ะ อืม ๆ
เราจะใช้ประโยชน์อย่างไรเราอาจจะต้องอยู่อยู่เหนือ
อื ม
เอ ไอ ขึ้นไปแต่อะไรนี้เราเอาใช้
ค่ะในในมิติไหนอย่างไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
ใน โดยเฉพาะการที่แบบว่ามาร่วมกับทางด้านของ อ่า ด้านของเกี่ยวกับสถาบันอุดมศึกษาในเชิงวิชาการหรืออื่น ๆ ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อันที่สองครับก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์หลักจริงๆในการจัดประชุมวิชาการระดับชาติของปขมททุกปีนะครับก็จะเป็นเวทีเชิดชูเกียรติ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
นะครับบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาตินะครับเรามีการคัดเลือก
ม ค่ะ
จากทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับมาห้าด้านด้วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับก็มีด้านบริหารดีเด่น
อา
บริการดีเด่น
ค่ะ
วิชาชีพดีเด่นสร้างสรรค์นวัตกรรมดีเด่นและก็ลูกจ้างดีเด่นนะครับเราก็จะมีเข็มปขมททองคำพร้อมเกียรติบัตรมอบให้กับผู้ที่รับการคัดเลือก
อืม อืม ค่ะ ภายในงานนี้แต่ละปีด้วยอืมค่ะ
ภายในงานนี้ใช่ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมแล้วก็ปีนี้เป็นผมคิดว่าเป็นพิเศษสุดครับเราได้
ค่ะ ค่ะอย่างไรคะ
ได้รับพระราชทานโล่รางวัลจากพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพครับท่านพระราชทานโล่รางวัลมาทั้งห้ารางวัลเลยนะครับก็ก็เป็นเกียรติประวัติสำหรับผู้ที่รับการเลือกในปีนี้ครับ
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ปีนี้ก็ทราบว่าจัดกันที่สถานที่คือที่กรุงเทพ
ใช่ครับที่โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์คครับ
ใช่ไหมคะ อา ค่ะ
ที่
แล้วก็ใน ในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับปีนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เราทราบว่าธีมเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าที่เราก็รู้จักกันในเรื่องของ เอไอ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นในการประชุมในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นรูปแบบอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้เข้าร่วมเนี่ยจะได้ อ่า ร่วมกิจกรรมหรือว่าได้นะคะ แลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างไรบ้างในค่ะ
ครับ
อืม
ครั้งนี้ถ้าเราเห็นจากกำหนดการ
ค่ะ
ในการที่ประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย
ค่ะ
ก็สองวันด้วยกันสิบห้าถึงสิบหก
อืม
พฤษภาคมนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราจัดงานประชุมเนี่ยจัดวันเดียว
อา กำลังจะเรียนถามอยู่พอดีเลยว่าปกตินี่
อ่า ใช่จัดวันเดียวครับก็
วันเดียวอ๋อ ปีนี้ สอง วันเลย
ปีนี้สองวัน
แสดงว่าเต็มแบบว่าเต็มที่เลย <laughs> เต็มที่เลยค่ะ
ก็พิเศษสุดพิเศษสุด พิเศษสุดเราอยากให้
ค่ะ
บุคลากรสายสนับสนุนหรือทางผู้บริหารหรือผู้ที่สนใจทั่วไป
อืม ค่ะ ๆ
เข้ามามีร่วมกับกิจกรรมของปขมทมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราภายใต้ปขมทก็จะมีเครือข่ายพัฒนางานอยู่หลายเครือข่าย
อา
ตอนนี้ก็มากกว่าสิบเครือข่ายละ
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่น
อย่างเช่นเครือข่ายห้องปฏิบัติการเครือข่ายผู้บริหารเครือข่าย
ค่ะ เออ
เอชอาร์
ค่ะ
เครือข่ายนักวิเคราะห์นโยบายและแผนต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะมาร่วมบูรณาการกันด้วยค่ะ
ทีนี้ ใช่เพราะว่าถ้าในตัวของกรรมการบริหารของปขมทเองคงจะดำเนินการเนี่ย
อืม
ไปทุก
มิมิติอาจจะอาจจะไม่ได้ค่ะ
ภารกิจ ทุกมิติไม่ได้ก็อาศัยเครือข่ายเนี่ยครับที่เราจัดสรรจัดตั้งขึ้นมานะ
ผนึกกำลังกันเนาะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับในทุกส่วนฝ่ายครับ
ค่ะ
ก็ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัด
อืม
สอง วัน นั่นหมายถึงว่าวันแรกเนี่ยเราก็จะมีการคล้ายๆว่าเติมพลัง
ค่ะ อืม
บรรยายความรู้ต่างๆด้าน เอไอ นะครับแล้วก็เหมือนที่บอกครับก็มีพิธีพระราชทาน
อืม ค่ะ
โล่รางวัลด้วยนะครับ
ค่ะ
มอบเกียรติบัตรต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็เราจัดเป็นสองห้องนะครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องของเครือข่าย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะนำกิจกรรมต่างๆนะครับ การเล่นกิจกรรม การสมัครเครือข่าย เรามีของรางวัลให้มีผู้เข้าร่วมนะครับ
อืม
ได้มาร่วมรับทราบว่าภายใต้ปขมทมีเครือข่ายอะไรบ้าง
อืม
และถ้าเราจะเข้าเป็นสมาชิกเครือข่ายเราต้องทำอย่างไร แล้วก็เครือข่ายเองก็จะได้นำข้อมูลต่างๆที่ดีๆที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดีมาแลกเปลี่ยนกันมาพูดคุยกันนะครับ
อา ค่ะ อืม อืม
อันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็น
น่าสนใจนะ
ครั้งแรกที่เราจัดแบบนี้ครับทุกคนก็มองเห็นภาพว่าเออเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่เรายังไม่ได้การสื่อสารออกไปมาก
ค่ะ อืม
เราก็เลยใช้เวทีในการประชุมสองวันนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็ในห้วงของ สอง สอง วันนี้เนี่ย ก็คือในเรื่องของการบรรยายก็ทราบว่ามีวิทยากรที่แบบว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็
ใช่ครับ
มีความรู้นะคะในด้านของเอไอนี่หลายท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อา นะคะ
ก็
อาจอาจจะให้ได้ชมภาพยกตัวอย่างกันไปด้วยนะคะค่ะ
เรา คือ ใช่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 ก็จะมีตอนนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปทั้งทั้งทั้งสองวันแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็
ค่ะ
มีทั้งเรื่องของการที่จะนำ เอ ไอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะครับการที่เราระวังป้องกันการนำ
ค่ะ
เอ ไอ ไปใช้อย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงนโยบายต่างๆที่คิดว่ามีประเด็นสำคัญ ก็ถ้าเราเห็นในในแผ่นประชาสัมพันธ์ที่ออกไปเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวอาจจะให้ อ่า ขึ้นภาพในเรื่องของตัวอย่างวิทยากรแต่ละท่านกันสักนิดหนึ่ง
อ่า ได้ครับ
นะคะ ค่ะ นะคะว่ามี อ่า วิทยากรในด้านไหนอย่างไรบ้าง อา
ครับ
นะคะ ค่ะ
ท่านแรกเลยก็ได้ครับท่านแรก
อันนี้ ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะ อ่า ในส่วนของ เอ่อ เรียกว่าแต่ละคนก็จะมีนะคะในเรื่องของ
อ่า
เอ่อ ความสามารถ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงวงการของเรื่องของเอไอ
ครับ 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 ถ้าถ้าเราเห็นตอนในจอตอนนี้ที่
อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
เอ ไอ for Health เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้เราได้จากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ วิทยากรจาก
ค่ะค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดล
ค่ะ
นะครับ ท่านก็มีหุ่นยนต์ด้วยนะครับ หุ่นยนต์บริการสุขภาพ
อืมค่ะ
เดี๋ยวท่านจะได้พบกันในงานก็เดี๋ยวจะพามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังประสานงานกันอยู่นะ
อืม
เพราะว่าจะขนส่งมาอย่างไรนะครับ ก็จะมีนักศึกษามาช่วยจะได้ดูว่าตอนนี้ปัจจุบันในเรื่องของสุขภาพก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ เอ ไอ เข้ามามีส่วนช่วยในการบริการสุขภาพได้อย่างไร
ค่ะ คือในหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ทั้งในด้านของสุขภาพก็มีเรื่องของการต้องนำเอไอเข้ามา
ครับ ใช่
นะคะ เออนะคะ
ครับผม
ก็ อ่า เรียกว่านอกเหนือจากเรื่องของการได้รับความรู้ก็จะมีตัวอย่าง
ใช่
ของหุ่นยนต์หรือว่าเอไอมาด้วย
ครับผม
อืมค่ะ
มีหุ่นยนต์ที่เราเรียกถ้าจะดูภาพแรกๆเนี่ยหุ่นยนต์ดินสอ
ค่ะค่ะ
อ่านะครับ ท่านเฉลิมพล อันนี้ก็เป็นผู้ผลิต
ค่ะ
หุ่นยนต์เขาเรียกน้องดินสอนะ ชื่อก็น้องดินสอ
อืม
แต่เดี๋ยว
ค่ะ
เราคงได้ทราบที่มาที่ไปแหละ ผมคงไม่ได้อธิบายทั้งหมด
อาค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากรู้ประวัติของหุ่นยนต์ทำไมจึงชื่อดินสอ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปไปฟังกันในงานกัน
อา ค่ะ ชื่อน่ารักเลยนะคะ <chuckles>
<laughs> นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับท่านพยายามจะใช้ชื่อให้สบายๆเรียกง่ายๆอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ครับ
นะคะ ก็จะมีหลายท่านเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของ
ใช่ครับโอ้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านด้าน
ของ
เอไอ
อ่า
แล้วก็ด้านของ
ค่ะ
Microsoft แล้วก็พยายามเอกชนมาด้วย
จากหลากหลายหลากหลายหน่วยงานองค์กรสถาบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า อย่างท่านนี้ก็อา
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ทางเรื่องของ Microsoft เพราะผมเห็น
อืม
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้ประสานงานแล้วก็มีเครือข่ายกับทาง
ค่ะ ๆ
Microsoft Word อยู่ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปเห็นก็เลยประสานกับทางมหาลัยก็
อืม ค่ะ
ติดต่อวิทยากรวิทยากรก็พอรับว่ามีงานแบบนี้ท่านก็ยินดีรับ
อืมค่ะ
นะครับก็มามาจะมาช่วยในการที่จะพัฒนาบุคลากรของพวกเราด้วยครับ
อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็ยังมีท่านอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ อ่า อย่างในส่วนของ อ่า ท่านนี้ก็จะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจ
ใช่เวทีนี้
ค่ะ
อันนี้คือผู้นำเสวนา
อืม
ท่านเป็นประธานคัดเลือกปีนี้ด้วยผอ.นุสราปานกรดเนี่ยนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม ค่ะๆค่ะ
นะครับท่านเป็นเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านเป็นประธานคัดเลือกด้วย
อืม
เดี๋ยวเราจะพบกับอีกห้าท่านแต่ตอนนี้เรายังไม่มีภาพ เพราะเรายังไม่ได้ประกาศผลออกมาครับผมก็จะมีท่านเป็นผู้นำเสวนาแล้วก็ได้คุยกับทางอีกห้าท่านที่ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลดีเด่น
<chuckles> อ๋อค่ะ นะคะ อา ตอนนี้อาจจะแบบว่าอุบ
ครับ
ๆ ไว้ก่อนนะ <laughs> อาจจะ
ไปก่อนประมาณสักปลายเดือนเมษาครับ
จะ อาจจะได้ทราบปลาย ๆเดือนเมษายนนะคะ
ครับผมครับผม
ก็ในเรื่องของ สอง สอง วันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบ แบบ แบบประมาณที่ได้ฟังกันไป
ครับใช่มีทั้งเรื่องของการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องของเครือข่ายกิจกรรมต่างๆของเครือข่ายครับสองห้องนี้เต็มไปด้วยทั้งความรู้ความสนุกสนานด้วยครับเราไม่คงไม่ใช่อัดวิชาการอย่างเดียว
ก็คือได้เรื่องของการ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ทราบว่าเป็นเรื่องของ มี มีบูทด้วยไหมคะ มีการออกบูทด้วยไหม?
มีก็คือในห้องห้องของเครือข่ายเนี่ยมีจะมีบูธกิจกรรมอยู่แล้วก็ผู้รับรางวัลดีเด่นก็จะมาออกบูธผลงานของเขาด้วย
อืมค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเส้นทางต่างๆที่เขาสำเร็จมาอย่างไรบ้างครับ
อืมค่ะ แล้วในเรื่องของพิธีการรับรางวัลนี่จะอยู่ในห้วงของช่วงไหน
วัน
วันไหน ไหนอย่างไรคะ
วันที่สิบห้าช่วงเช้าครับ
อ๋อ ค่ะ อยู่วันแรกเลย
ครับ ครึ่งวันเช้าของวันที่สิบห้าครับ
อืม ค่ะ นะคะ แล้วก็เรียกว่า อ่า ปีนี้ก็พิเศษอย่างที่ได้ เอ่อ รับพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่ได้ ได้ ได้รู้ว่าจะได้รับโล่พระราชทานด้วย
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะอา
ใช่ครับใช่ครับเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะ ๆ อืม นะคะ แล้วในเรื่องของหุ่นยนต์จะมีเรื่องของการสาธิตอะไรต่าง ๆ ก็คือประจำบูทเลยเหรอคะ หรือว่าอย่างไร?
หุ่นยนต์เนี่ยตอนนี้กำลังประสานกับทางทีมเพราะผมทราบมาพอดีเมื่อคืนเพิ่งประชุมทีมทีมทำงานกับเครือข่าย
อา ค่ะ ค่ะๆค่ะ อืม
ผมว่ามากกว่าสองตัว
อืม
หุ่นยนต์เนี่ยสองตัว
ค่ะ
ซึ่งกำลังดูอยู่ว่าจะใช้หุ่นยนต์มาคล้ายๆว่ามา adapt กับงานประชุมเนี่ยอย่างไรบ้างเช่น
อา ค่ะ
มาร่วมพิธีเปิดเรามาร่วมกันบริการเรามาร่วมลงทะเบียนไหมต่างๆเนี่ยครับตอนนี้กำลัง
อืม ค่ะ น่าจะเป็นภาพตื่นตาตื่นใจเป็นอะไรที่แบบ
ใช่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 
ว้าว <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่เราพยายามพอพูดถึงคำว่า
ค่ะ
ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอเราก็ครั้งแรกเลยก็นึกถึงว่าเออถ้ามีหุ่นยนต์มาก็ก็น่าจะดีนะทำให้งานมันดูความเป็นมีความเป็น
อืม ค่ะ อืม
เอ ไอ มากขึ้นคล้ายๆอย่างนั้นครับ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ อ อ่า ใน ในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยตามยุคตามสมัย แล้วก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ เรียกว่านะคะ นำมาเป็นมิติต่างๆ อย่างที่เมื่อกี้นะคะ ได้ ได้ทราบจากคุณเรวัตว่าเราจะมองแง่มุมไหนที่เป็นเรื่องของประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ อะตรงนี้พอที่จะแบบว่าเกริ่นคร่าวๆได้ไหมคะว่าในมิติที่
ครับ
ที่จะได้รับฟังเนี่ยกับการมาร่วมนะคะ บูรณาการการนำ เอ ไอ มาเพื่อยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพเกี่ยวกับสถาบันอุดมศึกษาของไทยเนี่ยค่ะนะคะ คุณเรวัตมองในแง่มุมนี้อย่างไรบ้าง
คือตอนนี้ทุกคนก็ก็ก็นำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่ง เอ ไอ มันก็เป็นมีมีมีหลายส่วนใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
มีเรื่องของการแปลภาษา
อา
นะครับการทำผลงานต่างๆตอนนี้นะครับหลายคนก็ก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้ว
ค่ะ
เอ ไอ จะมาแทน
อา บางคนอาจอาจจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ
มาแทน มีการกังวลการกังวลว่าเอ๊ะ เอ ไอ จะมาแทนเราหรือเปล่าแต่ว่าผมผมการันตีบอกนะครับว่า
ค่ะ
เอ ไอ ไม่ได้มาแทน
เหมือนเป็นตัว ตัวเสริมตัวช่วยได้ไหมคะ
ใช่เป็นตัวช่วยนะครับตอนนี้ก็ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ในในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องของ
<chuckles> ค่ะ อืม
เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ
อืม ค่ะ
เอ ไอ นะครับว่าเราจะต้องใช้ เอ ไอ มา
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วหนึ่งคนที่ที่ทำงานโดยปกติแต่อีกหนึ่งคนเนี่ยทำงานปกติแต่เขามีความรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ
อืม
คนนี้แหละจะมาแทนคนมาแทนคนเดิม
อืม
ไม่ใช่ เอ ไอ มาแทน
ค่ะ
คนที่มีความรู้ เอ ไอ จะเข้ามาแทนตรงนี้แหละครับผมคิดว่าแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจากการประชุมและงานวิจัยของของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของโลกตอนนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องของตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของ
อา
เอ ไอ เข้ามามีส่วนช่วยมากขึ้นและผมว่าเรื่องของนโยบายอุดมศึกษาก็สำคัญตอนนี้ก็นำ
อืม ค่ะ
เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแต่เราจะใช้อย่างไรมีวิทยากรด้วยครับว่าใช้อย่างไรไม่ผิด
ค่ะ อืม
ใช้อย่างไรที่ถูกต้อง
คือบางคนเนี่ยถ้าได้ไปรับฟังอาจจะมีการเหมือนเปิดโลกทัศน์ว่า
อ่ะอันเนี้ย ใช่
บางอย่างอาจจะไม่รู้ก็ได้
ใช่
นะคะว่า เอ ไอ จะมีบทบาทมากกว่าที่คิด
ใช่ครับ
ในแง่มุมไหนของ ของการนำมาใช้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ ที่ฟังอยู่ตอนนี้เรารู้สึกว่า เอ่อ อยากจะไปร่วมนะคะ ในการที่จะร่วมการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ทราบว่าในห้วงนี้ก็มี มีให้เรื่องของการให้ลงทะเบียนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าเปิดเปิดลงทะเบียนแล้วครับตอนนี้เปิดเปิดรับสมัครแล้วครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูในช่องทางไหนอย่างไรได้บ้าง <chuckles>
ตอนนี้ก็คือง่ายๆเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ก็พิมพ์ว่าปขมท
ค่ะ อืม
ก็จะมีเจอหน้าลงทะเบียนเลย
อ๋อ
นะครับ
ค่ะก็อาจจะมีในเรื่องอาค่ะ
นะครับแล้วก็ผ่านเพจ ของ ของปขมทด้วยแล้วก็เพจชุมชนคนมหาลัยอ่านะครับสามช่องทางตอนนี้ที่ที่จะเปิดลงทะเบียนอยู่
อืมๆ อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็อาจจะมี คิว อาร์ Code อะไรต่างๆให้ได้เข้าไปลงทะเบียน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าในเรื่องของการจัดประชุมวิชาการของทาง อ่า ปขมท.ที่บอกว่าเป็นการจัดขึ้นทุกปี อืม วัตถุประสงค์สำคัญเรื่องของการเชิดชูเกียรติ
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง ห้า ด้านทั้ง ห้า มิติ
ใช่ครับ
แต่ละท่านนะคะ คือแต่ละคนก็เรียกว่าในเรื่องของ อ่า การทำงานผลงานเด่น แล้วก็อะไรต่างๆที่สั่งสมกันมานะคะ
ครับ
ก็เหมือนเป็นการ อ่า ประกาศเกียรติคุณด้วย เชิดชูเกียรติด้วย แล้วก็เป็นเหมือนพลังใจ
ใช่
อ่า ใน ในส่วนนี้นะคะอ่า
ใช่ครับ
ในเรื่องของเวทีนี้นะคะ ให้อะไรอย่างไรสะท้อนผ่านการประชุมวิชาการในแง่นี้บ้างค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ก็ ก็มีสอง จริงๆมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็เหมือนที่
อา
ที่เรียนข้างต้นเหมือนที่จะบอกว่าเชิดชูเกียรติอันเนี้ยเราก็พยายามที่จะให้เห็นนะครับศักยภาพของบุคลากรสายสนับสนุนของพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ว่ามีความชำนาญเชี่ยวชาญจริงๆในงาน
ค่ะ
มันเชิงประจักษ์ด้วย
อืม
แล้วก็มีเส้นทางอย่างไรในการทำงาน อย่างน้อยผมคิดว่ามันเป็นแรงสร้างพลังใจ
ค่ะ
นะครับ ให้กับคนที่อยู่ในทำงานวัยพวกของพวกเราด้วยหลายคนก็รู้สึกเบิร์นเอาท์
อืม
หลายคนรู้สึกว่า
อือฮึ
เอ๊ะ ทำงานแล้วจะพัฒนาอย่างไร ก็ลองดูความสำเร็จของพี่ๆน้องๆเขา
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยจะเป็น
อาจจะได้แรงบันใจ อ่าบันดาลใจ
แรงบันดาลใจใช่
นะคะ
อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าวัตถุประสงค์จริงๆ
ค่ะ
ผมว่ามันมีเรื่องของ ของความ ความเป็นเครือข่ายอยู่ข้างใน
ค่ะอืม
ผมเลยอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาร่วม
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าเมื่อทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยมีบุคลากรเข้ามาเจอกันเนี่ย
อืม
มันมีความเครือข่ายที่เกิดขึ้น เครือข่ายที่เข้มแข็ง ผมว่าการทำงานปัจจุบันเนี่ยมันจะเร็วมาก
ค่ะ อืม
การขอข้อมูลต่างๆ การได้ปฏิสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันจะง่ายในการดำเนินงาน
ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับเป็นการ อ่า จับมือหรือว่าผนึกกำลังกัน แล้วก็มันจะขับเคลื่อนบูรณาการในทิศทางต่าง ๆ ไปได้อย่างเข้มแข็ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นสำคัญด้วย ผมคิดว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานไหนแหละ เวลาจัดผมคิดว่าเรื่องของการมาพบปะในผู้คนหมู่มากเนี่ย มันจะเกิดพลังมากขึ้น
ค่ะ
ในทางที่ดีด้วย
อืม
ในทางสร้างสรรค์ด้วย
ค่ะ
อันนี้สำคัญครับ ก็เลยนี่ นี่ก็เป็นการที่จะรวมคนระดับหนึ่งเลย ผมว่า
อืม
ห้องประชุมที่เราจุเนี่ยผมคิดว่าประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย ท่าน
อาค่ะ
นะครับ ก็ตอนนี้รีบสมัครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกรงจะ
อันอัน อันนี้ใครที่สนใจบางทีก็ เอ่อ อาจจะแบบว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ จำกัดไหมหรืออะไรอย่างไร แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียกว่ายัง โอเพน กว้างเลยนะคะเพราะฉะนั้นสนใจก็ต้องรีบลงทะเบียนกันได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
อาเริ่มเริ่มมีแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
เริ่ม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 มีแล้วครับ มี เริ่มมีเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ ๆ เพราะว่าก็น่าสนใจจริง ๆเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้พลาดกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะคะ ในเรื่องของภารกิจ ภารกิจอื่น ๆ ของทาง อ่า ปขมท. อะ นะคะ ในห้วงของปีนี้ แล้วก็แนวทางหลังจากนี้มีอะไรอย่างไรที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ
ค่ะ
ปขมท.ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ในห้วงผมว่า ห้า ปีย้อนหลังที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการปรับเปลี่ยนการทำงานไปค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนของพวกเรานี่มีความสำคัญ
ค่ะ
ก็เลยคิดหลักสูตรต่างๆขึ้นมาตั้งแต่ต้นน้ำเลย ตั้งแต่การฝึกอบรมการจัดประชุมสัมมนา
อืม อืม
นะครับ ทุกวิชาชีพ
ค่ะๆ
นะครับ ที่เราพยายามที่จะเข้าถึงให้ได้มากที่สุด อันที่สองก็คือเรื่องของการสร้างผลงาน
อืม
ผมว่าเราเราจะเก่งอย่างเดียวคงไม่ได้ต้องมีผลงานเชิงประจักษ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการทำงาน
ค่ะ
งานวิเคราะห์หรืองานวิจัย
อืม
นะครับผมก็ในปัจจุบันมันก็มีความสำคัญเป็นผลงานวิชาการเราก็มีค่ายมีการจัดอบรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีการทำฐานข้อมูลในการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการตอนนี้เผยแพร่ไปหลายหลายเล่มแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
นะครับเป็นถ้าเข้าไปในเว็บไซต์บขมท
ในช่องทางไหนบ้างคะอ๋อค่ะ
ก็จะมีระบบเรื่องฐานข้อมูลอยู่เป็นผลงานวิชาการที่เป็นข้อผมว่าเป็นผลงานที่มีมาตรฐานระดับหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปและสามารถมาเป็นแนวทางในการทำผลงานได้
อืม อืม ค่ะ
คือผู้ทรงคุณวุฒินี่ต้องต้องต้องขอบคุณผ่านทางนี้เลยครับว่า
อืม
ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ทุ่มแรงกายแรงใจมากเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คู่มือหนึ่งเล่มเนี่ยครับกว่าจะออกมา
กว่าจะออกมาใช่ไหมคะ สักหนึ่งเล่มอืม
แล้วก็เผยแพร่ให้กับคนอื่นได้เห็นเนี่ยซึ่งจะเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางด้วยก็ต้องอาศัย
ค่ะ อืม
ความชำนาญแล้วก็ความถูกต้องอย่างมากนะครับเราพยายามก็เรียนกับทางทีมงานเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ไปต้องดูให้ดีที่สุดกลั่นกรองเยอะให้มากเพราะว่าทุกคนจะเอาไปใช้เป็นแนวทางเวลาจะอ้างอะไรขึ้นมาว่าเออเป็นข้อคู่มือจากบขมทก็อย่างน้อยให้มีคู่มือที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็มีความเป็นมาตรฐาน
กลั่นกรองอะไรต่าง ๆ ใช่ไหมคะ <chuckles> อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนา
ค่ะ อืม
อันนี้ผมคิดว่าเรื่องของแนวทางในการเผยแพร่ผลงานเรามีผลงานแล้วมีแหล่งเผยแพร่แล้วเรามีวารสารวิชาการของบขมท
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ใน ที ซี ไอ สองด้วยนะครับว่าเพิ่งประเมินไปก็อีกห้าปีนี้ก็ยังอยู่ใน
ค่ะ
ที ซี ไอ สอง
อืม
ก็สามารถมาตีพิมพ์ได้เผยแพร่เป็นข้อมูลของพวกเรารวมถึงหลักสูตรอื่นๆจากเครือข่ายซึ่งเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเยอะมากผมอาจคงอธิบายในในเวลาเท่านี้ไม่หมด
โอ้โฮก็คงจะเป็น ค่ะ
นะครับเพียงแต่
เป็นอะไรที่แบบว่าแต่ละปีเนี่ยอืมนะคะค่ะ
ใช่ใช่ ตอนนี้ทุกคนก็เต็มไปด้วยกิจกรรมนะครับก็คือที่เต็มไปด้วยกิจกรรมก็คือทุกคนมีความมุ่งหวังอยากให้อยากให้งานแต่ละงานเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
มีส่วนร่วมมีความสำเร็จมากขึ้น
อืม
บางทีก็เอ้ยทำไมจัดงานติดๆกันบางทีมันมีหลากหลายสาขา
ค่ะๆค่ะ
สายเราใช่ไหมครับสายสนับสนุนเนี่ยจะมีหลายๆตำแหน่งเลยก็ก็พยายามหาเวลาที่ที่ที่จะดูอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ เพราะว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีศักยภาพในของตนเองนะคะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของ อ่า นี่ก็เป็นอีก หนึ่ง เวที
ใช่
ที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นการ อ่า รวบรวมในหนึ่ง
ใช่
ปี
ใช่
นะคะอืม
อีกอันนึงผมแค่เป็นอาจจะเปิดไม่หมด
ค่ะ อาค่ะ
เวทีนี้ถ้าใครได้เข้าร่วมจะเห็นได้ว่าเราจะมีอะไรเป็นสิ่งแรกเยอะเลยในงานนี้
อืม ค่ะ
เปิดตัวโน่นเปิดตัวนี่
อา
เราอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
ไปดูในงานเราโอ้ถ้าท่านพลาดงานนี้ท่านจะ
นะ <chuckles> โอ้โฮ สน่าจะเสียดาย
รู้สึกว่าเออ จะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องด้วย
อันนี้
<laughs> นะครับ
<chuckles> ประโยคนี้นะคะเด็ดแล้วก็เรียกว่าเป็นการเน้นย้ำว่าอย่าพลาด
ใช่ครับ อย่าพลาดอย่าพลาดครับ
สำหรับโอกาสดี ๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ อ่า การประชุมในครั้งนี้นะคะ เน้นย้ำค่ะว่า เอ่อ ในเรื่องของปีนี้ สอง วัน สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคมนะคะ
ใช่ครับ
การประชุมวิชาการระดับชาติ ปขมท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์เพื่อยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพสถาบันอุดมศึกษาไทยนะคะ ในช่วงท้ายนี้ให้เน้นย้ำแล้วเชิญชวนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะค่ะ
ครับผม ก่อนที่จะเชิญชวนก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
นะครับของที่ประชุมสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าปขมทนะครับผ่านทางกรรมการบริหารกรรมการสมัยสามัญทุกท่านนะครับแล้วก็คณะกรรมการเครือข่ายทุกเครือข่ายของปขมทนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับปีนี้เราได้รับการสนับสนุน
อืม ค่ะ อืม
งบประมาณจากที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยด้วย
อืม
ทปอนะครับก็ท่านก็สนับสนุนมาด้วยนะครับแล้วก็ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ค่ะ อืม อาค่ะ
นะครับก็มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพร่วมเพื่อให้งานครั้งนี้
อืม
นะครับเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ที่สำคัญครับผมเชิญชวนนะครับทั้งผู้บริหารนะครับบุคลากรทั้งสายวิชาการสายสนับสนุนนะครับงานนี้เปิดกว้างนะครับสำหรับทุกท่าน
อืม
ถ้าเราดูเนี่ยถึงแม้ว่าปขมทจะมีภารกิจหลักสำคัญในการพัฒนาบุคลากรสายสนับสนุนแต่งานประชุมครั้งนี้ผมคิดว่าหลากหลายมหาลัยที่ผมเรียนข้างต้นว่าถ้าบุคลากรของทุกมหาลัยที่ส่งเข้าประกวดและได้รางวัลขึ้นมานะครับผมคิดว่าผู้บริหารเพื่อนสมาชิกในงานเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีอันนี้ผมคิดว่าสำคัญมากแล้วก็ร่วมลงทะเบียนวันนี้ถึงแม้ว่า
ค่ะ อืม
มหาลัยของท่านจะส่งบุคลากรและไม่ได้รับรางวัลผมคิดว่าก็จะเป็นแนวทางในการทำงานต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าเรามีอยู่รางวัลเดียวนะครับในแต่ละด้านก็ผมคิดว่ามันไม่ใช่การแข่งขันหรอกเพียงแต่เป็นการเชิดชูเกียรติแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็ฝากนะครับกิจกรรมสองวันนี้ผมว่าเต็มเปี่ยมด้วยทั้งวิชาการแล้วก็เรื่องของสาระความรู้ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญเราได้เครือข่ายที่เข้มแข็งในการทำงานในยุคปัจจุบันแล้วก็มีระบบการทำงานที่ดีด้วยผมคิดว่าปขมทจะเป็นอีกเวทีหนึ่งนะครับในการที่จะสนับสนุนก็เชิญชวนนะครับมาสมัครเข้าไปที่เว็บไซต์ปขมทเพจปขมทแล้วก็เพจชุมชนคนมหาลัยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณเรวัติ รัตนกาญจน์ค่ะ ประธานสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะคะ หรือปขมทนะคะ วันนี้มาให้เกียรติแล้วก็ร่วมพูดคุยกับทางรายการที่นี่มอด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็สำหรับรายการที่นี่มอ วันนี้เวลาหมดแล้วละค่ะ เดี๋ยวนะคะ ในวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันใหม่ช่วงเวลาเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ลากันไปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัว